ท่ามกลางโลกที่วุ่นวายนะคะ ถ้าเรามัวแต่วิ่งตามโลกภายนอก แล้วก็วิ่งวุ่นอยู่กับแบบเนี่ยสังคมโลกภายนอกตลอดเวลา มันทำให้เราอ่ะไม่สามารถแบบกลับมารู้จักแบบตัวเองอ่ะทุกคนหนึ่งเทคนิคหนึ่งวิธีการ และมันเป็นเครื่องมือที่ครูเนยใช้แล้วโคตรทรงพลังเลยนะคะ สิ่งนั้นมันก็คือการจดบันทึกค่ะทุกคน เวลาที่เราอ่ะจดบันทึกเราเหมือนได้ตกผลึกกับตัวเองอ่ะว่าแบบเฮ้ยเราคือใครหรอ เราชอบอะไรเรารู้สึกยังไง เราสบายดีอยู่ไหมเราเป็นใคร แบบนี้ค่ะเนี่ยแหละมันคือพลังของการจดบันทึก การจดบันทึกเป็นเหมือนการถอดปลั๊กจากโลกภายนอก ถอดปลั๊กจากโลกที่มันวุ่นวายแบบคนวะแวะวะแวะจอแจแบบนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ ลองเอากลับไปใช้ดูแล้วคุณจะรู้ว่าแค่หยิบสมุดปากกาขึ้นมา มันทำให้คุณเนี่ยเข้าใจตัวเองรู้จักตัวเองได้มากมายขนาดนี้เชียวหรอ อย่าเชื่อในสิ่งที่ครูเนยบอกนะคะ แต่จงเอาสิ่งที่ครูเนยบอกเนี่ยลองไปทำดู ใครได้ผลหรือใครรู้สึกว่าเออครูเนยหนูจดบันทึกแล้วชีวิตหนูดีขึ้น คอมเมนต์มาบอกข้างล่างนี้นะคะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลาย ๆ คนที่ยังแบบเศร้าใจอยู่หรือว่ายังหาตัวตนไม่เจอรักและหวังดีนะคะ บ๊ายบาย